อยู่กลางดงของคน ดงสังคม ดงอนิจจังเต็มไปหมด ดงกิเลสคน ดงธรรมชาติที่ผันผวน การอยู่กลางดงของสิ่งเหล่านี้ พร้อมจะทุกข์ไหม พร้อม แล้วถ้าเกิดมามันจะไม่อยู่กลางดงพวกนี้ได้ไหม ไม่ได้ เกิดมาไม่มีขันธ์ห้าได้ไหม ไม่ได้ เกิดมามีขันธ์ห้า ขันธ์ห้าเป็นสิ่งเป็นทุกข์ เกิดมาไม่ทุกข์ได้ไหม เกิดมาอยู่กลางดงของสิ่งเป็นภัย เกิดมาไม่เดือดร้อนได้ไหม ไม่ได้ ต้องมีตัณหาก่อนไหม ค่อยทุกข์ จำเป็นไหม เอาบ้านไฟไหม้เกี่ยวกับตัณหาไหม ตกงาน ไม่เกี่ยว เจ้านายเกลียด เกี่ยวกับตัณหาไหม ไม่เกี่ยว ดังนั้นทุกข์ใจสารพัดทุกข์เนี่ยโดยมากให้ดีมันเกิดจากปัญหา ปัญทุกข์กับปัญหาเรื่องหนี้สิน ปัญหาเรื่องลูกหลาน ปัญหาเรื่องไฟไหม้ ปัญหาเรื่องน้ำท่วม ปัญหาเรื่องข้าวแมลงกวน เกี่ยวกับตัณหาไหม ถ้ามันไม่มีปัญหาพวกนี้ทุกข์ไหม ก็ไม่ทุกข์ นั้นทุกข์ทั้งหลายอย่าไปตีความว่าตัณหาเป็นเหตุเกิดทุกข์ พอไม่มีตัณหาแล้วมันไม่ทุกข์จริงไหม โยมไม่อยากแต่โยมมีขันธ์ห้าแล้วโยมไม่ทุกข์ทำได้ไหม โยมไม่ได้อยากแต่โยมอยู่กลางสารพัดโยมไม่มีปัญหาได้ไหม ก็ไม่ได้ อันนี้คือข้อหนึ่งนะ คือโลกเนี้ย มันเป็นสิ่งเป็นทุกข์ การเกิดทุกคราวจึงเป็น ทุกข์ร่ำไป และตราบเท่าที่ยังเกิดอยู่ ยังมีขันธ์ห้าขึ้นมาเนี่ย ไม่ทุกข์ได้ไหม เกิดมาอยู่กลางโลกอ่ะ ไม่ทุกข์ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้เลย ต่อให้เป็นคนดีที่สุดอยู่กลางอนิจจังมากมาย กลางดงคนพาล ไม่เดือดร้อนได้ไหม ไม่ได้ เอาเกิดมาเป็นคนดีในถิ่นที่ดี ไม่เดือดร้อนอะไร ต้องแก่ไหม ต้องเจ็บ หิวหนาวร้อนเมื่อยป่วย อยู่ดีนั่นเอง มีไหมเกิดมาแล้ว ไม่ทุกข์เลย ไม่เกี่ยว เกี่ยวไหม ต้องมีตัณหาก่อนค่อยทุกข์ ไม่เกี่ยว แต่การเกิดเป็นทุกข์ คนไม่รู้ว่าการเกิดเป็นทุกข์ ชอบคิดแต่ว่าฉันเป็นทุกข์ ฉันเป็นทุกข์ ฉันไม่อยากทุกข์ แต่เอาจริงๆแล้ว อะไรทุกข์ โลกเป็นสิ่งเป็นทุกข์ ขันธ์ห้าเป็นสิ่งเป็นทุกข์ พอเกิดมามีขันธ์ห้า จึงต้องเป็นทุกข์ เพราะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ พอเกิดมาอยู่โลกบนโลกก็ต้องเป็นทุกข์เพราะความไม่แน่นอนของโลก ที่ไม่อาจควบคุมบังคับ นั้นเมื่อการเกิดมามันมีทั้งมีขันธ์ห้าและอยู่บนโลก ซึ่งให้ทุกข์ได้ทั้งสองส่วน โลกก็ทำให้ทุกข์ ขันธ์ห้าก็ทำให้ทุกข์ เมื่อมันทำให้ทุกข์ได้จะไม่ทุกข์ได้ไหม จะไม่ทุกข์ได้ไหม เว้นเสียแต่บุคคลที่อยู่ในระดับ ของการทำจิตให้อยู่เหนือ จิตสามารถคงที่ท่ามกลางทุกเรื่องราวแต่ยังต้องเจออุปสรรคไหมต้องอรหันต์ยังหิวไหมหนาวร้อนเมื่อยปวดนะ ต้องอยู่ท่ามกลางความทุรกันดารแต่สิ่งนี้ไม่ทำให้ใจที่มั่นคงนั้นรู้สึกทุกข์ ถึงแม้สิ่งนั้นจะเป็นเรื่องที่ทำให้ทุกข์อันนี้คือข้อหนึ่งนะ นั้นพอพระเจ้าพูดถึงเรื่องทุกข์เนี่ยคนยุคโบราณเขาไม่รู้จักทุกข์เขารู้แต่ว่าแก่เป็นทุกข์เจ็บเป็นทุกข์ตายเป็นทุกข์เขาไม่รู้ว่าโลกเป็นสิ่งเป็นทุกข์ ไม่รู้ว่าขันธ์ห้าเป็นสิ่งเป็นทุกข์จึงไม่รู้ว่าการเกิดเป็นสิ่งเป็นทุกข์ เพราะเกิดทุกคราว เป็นทุกข์ร่ำไป เพราะเกิดทีไรได้ขันธ์ห้ามาได้กองทุกข์มาเลยไหม ตลอดทั้งชาตินั้นนะ นะแน่นอนที่สุดต้องทุกข์เรื่องรูปเวทนา สัญญาสังขารวิญญาณต้องทุกข์กับมันแน่นอนแล้วเกิดมาอยู่กลางโลกเนี่ยต้องเกี่ยวพันกับคนพร้อมทุกเรื่องคนเกี่ยวพันกับงานถ้าไม่ทำงานก็อยู่ไม่ได้ก็ต้องทุกข์เรื่องงานเกี่ยวพันกับธรรมชาติก็พร้อมจะเดือดร้อนเกี่ยวพันหลายสิ่งก็พร้อมเจออุบัติเหตุ และเมื่อชีวิตดำรงอยู่ก็ต้องอยู่ท่ามกลางเรื่องราว ที่ตัวเองไม่มีสิทธิ์รู้เลยว่าวันนี้จะเจออะไรพรุ่งนี้จะเจออะไร ชีวิตอย่างเงี้ยสุขหรือทุกข์ สุขไหม สุขจริงไหม ตั้งกังวลทุกวันสุขจริงไหม ไม่จริง การเห็นอย่างนี้จึงมีความรู้สึกให้ถูกตรงเลย คนอยากเป็นสุขอยากพ้นทุกข์แต่หลงไหลเยื่อใยที่จะมาสู่โลกซึ่งเป็นดังหลุมถ่านเพลิงเพื่อจะอยู่กลางถ่านเพลิงสำหรับไม่ทุกข์เป็นไปได้ไหม เพื่อยังพอใจในการเกิดสำหรับเกิดมาแล้วจะไม่ทุกข์เป็นไปได้ไหม โยมเกิดมามีขันธ์ห้าโยมไม่ทุกข์ได้ไหม เกิดมาอยู่กลางโลกที่ไม่มีสิทธิ์รู้ได้เลยและมีแต่ความผันผวนตลอดไม่ทุกข์ได้ไหม อยู่นิ่งๆนั่งสบายนอนสบายได้ไหม ไม่ได้ เมื่อเกิดมาแล้ว สุขอย่างเดียวได้ไหม มีไหม ไม่ได้ดังนั้นเมื่อเกิดทุกคราวก็ต้องเจอแต่ สุขมีไหมในโลกนี้มีแต่สุขเหล่านั้นถ้าอยากได้สุขเธอต้องมีขันธ์ห้าด้วยนะแล้วเธอต้องทุกข์กับขันธ์ห้าด้วยนะเตรียมใจไว้ด้วยเธอต้องแบกด้วยนะ ถ้าเธออยากได้สุขในโลกเธอต้องเกิดมาสู่โลกเธอจะสุขจากรูปเสียงกลิ่นรสที่อร่อยนะเธอต้องพร้อมจะทุกข์ด้วยนะเพราะสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเธอจะได้มันมาเธอต้องขนขวายนะ แล้วถ้าขนขวายต้องเกี่ยวข้องนะพอเกี่ยวข้องก็พร้อมที่จะได้รับความเดือดร้อนวุ่นวายนะพร้อมจะปวดหัวนะ พร้อมจะต้องได้รับความเจ็บปวดนะพร้อมถูกทิ่มแทงนะพร้อมถูก เผาลนนะ เนี่ยและพอได้มาเสร็จแล้วสิ่งที่ได้ก็ไม่มั่นคงนะ เธอจะหาสุขใหม่เธอก็ต้องขนขวายใหม่นะขนขวายใหม่เธอก็ต้องออกแรงใหม่นะพอได้มาสุขให้หน่อยมันก็สลายลงไปนะพอหมดเธอหาใหม่นะ ทำไงดีกับชีวิต หาสุขชนิดไหนดีสุขแบบไม่ลงทุนมีไหม สุขแบบไม่ต้องไปยุ่งกับใครเลยมีไหม ไม่แน่ใจ ทีนี้ พระเจ้ามาแจกแจงเรื่องสุขเรื่องทุกข์ในโลกเนี่ยที่พูดให้ฟังเนี่ย เป็นการวิจัยสุขในโลกทุกข์ในโลกก็เรียกหมวดเวทนานุปัสสนา ที่ให้รู้จักสุขในโลกทั้งหยาบปณีตละเอียดเนี่ยสุขชนิดนั้นมันมีสุขส่วนเดียวไหมสุขเหล่านั้นมีธรรมชาติอะไร และโลกนี้เนี่ยมีอะไรที่ทำให้ทุกข์ได้บ้างคนเราทุกข์กับเรื่องอะไรสุขกับเรื่องอะไร การวิจัยส่วนนี้ทำให้รู้ว่าโลกเนี่ยเป็นสิ่งเป็น ทุกข์พอเกิดมาสู่โลกเนี่ยก็เลยต้องอยู่กลางดงของสิ่งที่พร้อมทำให้เราทุกข์ได้ พอเกิดมามีขันธ์ก็ต้องทุกข์อยู่ดีดังนั้นใครก็ตามถ้ายังเกิดอยู่ก็ต้องมีขันธ์ ซึ่งเป็นสิ่งเป็นทุกข์อยู่กลางโลกซึ่งเป็นดังหลุมถ่านเพลิง เกิดมาแล้วดันเป็นคนรวยคนดี แต่มีขันธ์ห้าอยู่กลางหลุมถ่านเพลิง สุขล้วนๆได้ไหม ไม่ได้นะไม่ทุกข์เรื่องทรัพย์ก็ทุกข์เรื่องหลานนะไม่ได้ไม่ทุกข์เรื่องนั้นก็ทุกข์เรื่องนี้ไม่ทุกข์เรื่องเพื่อนก็ทุกข์เรื่องงาน นะ ทีนี้ พระเจ้ามองแบบนี้ จึงพยายามบอกให้คนรู้ว่า นะ อะไรคือทุกข์ ให้รู้ว่าขันธ์ห้าเป็นสิ่งเป็นทุกข์โลกเป็นสิ่งเป็นทุกข์ ชีวิต ของบุคคลผู้เกิดมาเนี่ยพอเกิดทุกคราวจะทุกข์ร่ำไป เพื่อให้คนเบื่อหน่ายเบื่อขันธ์ห้าเบื่อสุขในโลกที่มีทุกข์ผสม และเบื่อหน่ายการเกิดและเห็นว่านะ การเกิดทุกคราวก็ต้องทุกข์ร่ำไป